สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นราสเบอร์รี่ ปีนี้คุณลุง คุณลุงเขาตัดสั้นสั้น โอ้โห นี่คือต้นเก่าเด้อต้นที่จะได้เก็บลูกมันปีนี้ ยายกำลังออกแล้วนี่ อันนี้ต้นใหม่ นี่คือต้นใหม่จะจะออกปีหน้าจะนี่ไงต้นใหม่ เนี่ย เนี่ยจ้านี่คือต้นเก่า เนี่ยแปลง แปลงราสเบอร์รี่จ้า <laughs> ดูนะดูนะหญ้าขึ้นเต็มเลย ตอนนี้คุณลุงก็กำลัง เอาหญ้าออก เยอะมากกี่แปลงอ่ะ หนึ่งแล้วนะ โอ้โหวันนี้หายไปแล้ว ต้นเนี้ยแถวนี้ตายไปหมดละ หนึ่ง สอง หญ้าเยอะมากเลย วิวที่บ้านเต็มร้อยนะจ๊ะ อันนู้นมันขยายออกไปเองนู่น ป่าเนี่ย อันนี้ก็ราสเบอร์รี่จ้ะ แต่เราไม่ได้ดูแลอันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนที่ว่าเหมือน อะไรนะที่เรามันมันไอ้ต้นบิงระแบมันมีหน่อนะ อันนี้ก็ เนี่ย อันนี้ก็ต้นสะระแหน่ดูสิ ปลูกครั้งเดียวมันขยายเข้าไปในป่าเต็มเลย เนี่ย สะระแหน่จ้าเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนตำแยบ้านเรานะแต่เจ็บปวดมาก ทั้งแสบร้อนนะถ้าโดนมันอะ อืมเยอะแยะไปหมด อุ้ยมันฝรั่ง มันฝรั่ง แตกหน่อแล้วจ้าแต่หญ้าเยอะ เดี๋ยวเราก็มาตัดเอามาดึงหญ้าออก นี่ไง เนี่ยต้นมันฝรั่งขึ้นแล้วที่เราปลูกเอ่อ เมื่อ สองสามอาทิตย์ที่แล้วดูสิขึ้นแล้ว ขึ้นเยอะเลย เดินดูก่อน นะ ปัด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  อุ้ยยาว ขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วจ้า มันฝรั่งค่อย ไม่เดินไปละ เราจะมาขยาย แครอท เพาะแครอทเอาไว้ จะมาขยายจะเอาดินใส่ ซื้อดินมา เห็นไหม หุ้ยไม่ได้เข้ามาสองวัน เห็นไหม เอาปุ๋ย เอาปุ๋ยอ่ะ เอาไว้รอบๆไอตัวทากอ่ะมันจะมากินเนี่ยมันจะมากินเนี่ยมันไม่พอมันโดน โดนเนี่ยโดนปุ๋ยอ่ะ ปุ๋ยมันจะเค็มหรือยังไงไม่รู้นะ <laughs> มันจะไม่กล้าเดินมามันแสบมั้งเพราะว่าตัวทากมันเป็น มันไม่มีเปลือกหุ้มเนาะเป็นสัตว์เป็นแบบเหมือนอะไรเหมือนตัวปิงอ่ะนะ โอ้โห โอ้โห โตเร็วมาก หุย นี่ไงไม่ได้เข้ามา อันนี้ก็เพาะ ขึ้นช่าย อันนี้ก็หอมไทยก็ขึ้นเยอะแล้ว โอ้โห แตงกวาค่อย มาแล้วมาละมาละ จะเอาอันนี้ไปขยายพันธุ์แล้วนะเนี่ยต้นเบ้อเร่อเลย เนี่ยต้องเอาต้องเอาออกแล้วนะเนี่ย หุย เห็นไหม ผักลอยฟ้า ใส่กล่องโฟมแล้วก็ผูกโยงกับ เนี่ย โยงหมด อันนี้ก็ใส่น้ำตรงขาไว้ ไม่ให้ตัว ตัวทากมากินผัก โอ้โห ดูสิ ผูก ไม่ให้เขาขึ้นมา เห็นไหมเนี่ย โอเคค่ะ